สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างเป๊กนะครับวันนี้นะ มีคลิปมาลงให้ชม อีกแล้วนะครับผม เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ นะ นี่ก็ มีโอกาสนะครับพามาชมงานดิบไปแล้วกันนะครับ PEKW80 นะครับผม พยายามจะทำคลิปให้ชม เรื่อยๆนะครับ PEKW80 นะครับผม วัตถุดิบนะครับที่ใช้ประกอบก็เป็นไม้อัด 20 มิลตาภูเขาเลยนะครับ ครับ ขยายใหญ่ นี่ครับ ส่วนนี่ครับ 1 2 2 ใบนะครับ ก็ รอจัดส่งนะครับ จังหวัด ตาก จังหวัดตราก จังหวัดไหนก็ตรากเนาะ <coughs> ครับ 2 ใบนะครับ รอจัดส่งนะครับ รถจะเข้ามารับวันนี้นะครับ จังหวัดตราดเนาะ ใช่ครับ จังหวัดตราด ขอบคุณนะครับ ลูกค้าจังหวัดตราดนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับ 1 ใบก็ รอใส่ขอบเหล็กนะครับ เหมือนกันครับ รอรถมารับนะครับ 2 ใบครับ อันนี้เป็นงานตัวท็อปเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวมีสั่งเพิ่มอีกแน่นอนนะครับ อีก2 ใบ ครับ อันนี้ก็รอใส่ขอบเหล็กนะครับ นี่ก็มีนะครับ นี่ก็รอใส่ขอบเหล็กเหมือนกันนะครับ ให้ดูชัดๆครับ เป็นงานมือนะครับ อันนี้โป๊เสร็จแล้ว ครับ อัตราภูเขาเกรด A นะครับ 20 มิลครับ จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังครับ เป็นใส่ดอกด้านหลังครับ นี่ก็เป็นเหล็ก ครับ วันนี้เราจะใส่ขอบเหล็กกัน6 ใบนะครับ เสียงดีนะครับ 18 นิ้วนะครับ เป็นตู้ลำโพงที่ไม่เลือกดอกลำโพงนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผม ครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็ add ไลน์นะครับ 0656581905 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0656581905 นะครับ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ